ทั้งโดนจิ้นโดนล้อลงฟิกวายเช่นเราชายตาแบวที่ไรน้ำเหมือนดังชายชาตรีที่ร่วงลงหวังฟุโจชีนั้นจะช่วยหยุดภาวนากี่ครั้งมันก็มาไม่อาจพ้นจากการโดนจิ้นวายโลกเลวร้ายหากว่าจะคิดเปลี่ยนก็จะลุกมาสู้ดูสักที กุมพลังที่มีและก้าวให้ผ่านใครจะจิ้นอย่าไปมองกูไม่แค่ปล่อยมันไปโดนเมมากดทุกวันก็รอถูกกินกลายเป็นคุณไปกดยังจะดีกว่ากำมือที่มีอยู่ลุยไปทั่วแดนวายระเบิดหัวใจชายแท้มันออกมาหากว่าร่างกายถูกคลุมไปด้วยสาววายจงอย่าได้กลัวแล้วก็บอกไม่แกความมาเริ่มคลุกกลุ่นมาโซและ เอส เอ็ม เอาไว้ข้างในมันร้อนจนละลายเตรียมคำพูดโต้ต่อไปยังผู้โจทีกูรุกเองทะลวงเลย
สวัสดีครับมาพบกับรายการ New Game ในเกม ไม่ใช่ในเกมครับสวัสดีครับมาพบกับรายการ New Game ใน ไม่ใช่ครับผมจะมาสอนดาวน์โหลดครับไฟเด้ง นะครับก็ ก็ เอ้ย อันนี้มันภาษาอังกฤษจะบอกเลยก็ มันจะซูมซูม อันนี้จะซูมแล้วก็ CRAFT Fighting ไปเบอร์แล้วก็ Enter ครับ Enter เสร็จก็จะ ไอเว็บนั่นนะวะ อ่ะไม่เป็นไรครับ ให้คุณลบโหลดออกลบโหลดแล้วก็เข้านี่ มันจะซูม แล้วก็เว็บแรกเลยเข้าไปเลยครับ เว็บแรกแล้วก็เข้าไปตรงนี้ครับ เฮ้ยเร็วสิวะ นี่เข้ามาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับจะซูม ก็จะเอาไอเอลโออะไรขึ้นมาช่างแม่ง อะไรนักหนาวะ โอ๊ย โทษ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  ไม่ต้องโทษหรอกครับก็เขียนเลย มันหอกอะไรวะเนี่ย หอกเนี่ย เนี่ยดูง่ายดี S ไม่ใช่หอเว้ย S S U S S U W F S U W F
เออว่ะหวยว่าย
I I C I C I A A I C I A อาจจะมีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยครับ N G N T N T D D I N D I N D I M D D I A M M I N ก็แล้วก็กดเนี่ย
โอเค ตอนนี้เวย
เดี๋ยวสิวะ มันก็จะติดแล้วเราก็คลิกตรงนี้ไปเลย
สงัด
แล้วก็รอ
เหมือนเหมือนจะแบบสลบแล้วลอยขึ้นฝั่ง
อ่ะ
ไม่ทราบ
อ่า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 
เออแล้วฝั่งนี้มันจะ
เตอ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 
คงไม่มีเนาะ
เตอ
เรามาฝึกฝีมือการปีนอะไรนิดนึงโอ้
เตอ เตอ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 รอนะครับรอนะ
ช่างแยงตาเหลือเกิน ไปปีนนะฮะไม่มีอะไรให้เก็บจริงด้วย
รอ
เข้าไปที่สถานที่ตรงกลางแล้วนะฮะ เดี๋ยวอะไรเนี่ย
รอก่อนนะครับ
โอ้
ไปหาอะไรบันเทิงฟังอ่ะ อืม อ่าคลิกไปตรงนี้ครับ กดคำว่าเปิดเมื่อเสร็จกดเข้าไปแล้วก็
ตอนนี้เรา
คงจะดูหอกแล้วก็ได้ไปดู YouTube ดีกว่า มันก็จะเจออย่างนี้ก็ช่างเรื่องข่าวกับก็
แต่ตัวมันแถบเลยนะ
เข้าไปใน YouTube
ตัวมันแถบเลย
ก็ไปดูอะไรอะไรหอกอะไรนะ หอกอะไรอะไรนะก็ก็ โอ้โหโอ้โหโอ้ยเออโอ้ย
คนกางเกงฟ้า
ออกจากหน้านี้ เออ เยี่ยม
อย่าคิดอย่าคิดนะฮะ
ว้าวโอ้โหคูก้า เอ้ย เอ้ย เอ้ยคูก้า ไอ้คูก้าแล้วนมเปรี้ยวทุย
พวกข้าเจ๋งด้วย
อ่าอ่าอ่าพาที่แล้วมานะ Attack on Titan เย่ โอ้ยคันดาก
จะมีคนเดียว
เทโคด โดบิลาโดโลเดซิโลโอปิเลซาลาเสร็จเรียบร้อยครับกดคำว่า run
อะไรด้านบนไหมมันจะล่องลงมา
แล้วก็ เร็วสิวะ
มาเรื่อยๆจนกว่าการต่อสู้พวกนี้จะจบ
เร็ว โอ้ย เออเลอโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก
ลูกกะลีเอ้ย
กระตุกกระตุกกระตุก
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้
หลังคาลงมาแล้วถ้าโดนนี่ตายหมดแน่นอนฮะ โอเคพูดพูดง่ายๆคือไม่มีคำว่าเพื่อนแล้วนะตอนนี้ คนที่ชนะเว้ยบอกเออก็ได้เนี่ยคนที่ชนะไปฆ่า
โอ้ย ดาวน์โหลดมาแค่นี้ก็เล่นได้ครับก็
คนที่ชนะก็ต้องเป็นเราสินะฮะ
อ้าวอ้าวกระตุกกระตุกอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ